กูรอจังหวะลาดเลยไอ้นี่หันหลังอยู่ไอ้นี่หันหลังอยู่เฮ้ยโอ้โหดาบมายังไงวะเนี่ยเออได้โปรดไว้ชีวิตขากูด้วยอ้าวอ้าวอีเขียวอีเขียวนี่อีเขียวนี่อีนี่ร้ายอีนี่ร้ายไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมานะอย่าตามมานะโดนโดนท็อปนะอย่าตามมานะอ้าวอ้าวดูดิเถื่อนมาละแบบเนี้ย <laughs> โคตรเถื่อนอะเอาจริงเถื่อนจะจัดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเพิ่งเกิดเองอย่าพึ่งอย่าพึ่งโหดูดิมันฟันแขนผมโอ้โห มันฟันแขนผมขาดปาระเบิดเข้าไปเลยปาระเบิดเข้าไปปาระเบิดโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเวฟ น้ะเราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Combat Warrior นะผมเป็น map ที่นะเราจะสามารถอารมณ์แบบอารมณ์แบบเดินเข้าไปแล้วก็บาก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  ไส้นัวอารมณ์แบบไส้นัว <laughs> อารมณ์แบบคือเราอะไรไม่รู้อ่ะกูมีหน้าที่แค่เดินไปซัดหน้ามันอย่างเดียวนะครับผมประมาณนั้นเลยนะคือเราจะมีอาวุธทางด้านล่างนี้เห็นไหมอันแรกผมจะเป็นกระบองเอออันที่สองจะเป็นระเบิดนะผมและอันที่สามเฮ้ยอย่าเพิ่งยุ่งดิเปิดคลิปก่อนอันที่สามเป็น molotov นะครับผมอันที่สี่จะเป็นกับดักหมีควายนะเฮ้ยไอ้ข้างหลังนี่มันเอาอ่ะมึงจะเอาอ่ะมึงเอาเหรอฮะมึงมึงเอาเหรอมึงอย่าอ้าวอ้าวอ้าวอย่าเพิ่งขอลัดขอลัดหน่อยขอขอลัดหน่อยดิเฮ้ยไม่ เสียงเกมนี้ภาพเกมนี้มันก็จะดุเดือดแรงๆหน่อยก็บึกบักบึกบักเลยนะอ่าตรงนั้นเขากำลังสู้กันอยู่นะเราก็ปา molotov ไปเพื่อลัดได้อ้าวปาลงน้ำแม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเน่มาเน่ขอสักสักทีดิสักทีเออ ใครมาตุยหลังลัดเรียบร้อยไม่ใช่กูไม่ใช่ไม่ใช่กูเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูไม่อย่าเพิ่ง ดูดิเถื่อนมาละแบบเนี้ย <laughs> โคตรเถื่อนอะเอาจริงเถื่อนจะจัดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเพิ่งเกิดเองอย่าพึ่งอย่าพึ่งโหดูดิมันฟันแขนผมโอ้โห มันฟันแขนผมขาดใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นสู้กันอยู่ในบ้านสู้กันอยู่ในบ้านผมปาระเบิดเข้าไปเลยผมปาระเบิดเข้าไปปาระเบิดโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เฮ้ยสวัสดีครับดาบแล้วไงอ่ะไม่กลัวหรอกดาบดาบเอ้ยติด stun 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 ไม่ขอไว้ชีวิตนะ โอ้โห แม่งหัวคาดาบเลยเมื่อกี้ใครเห็นบ้างโหดจัดเลยเฮ้ยมึงโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะตัวตัวป่ะตัวตัวป่ะเฮ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ย <laughs> มาจากไหนไม่อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูมึงลุมกูแหละอ่ะนะมึงลุมกูแหละอ่ะมึงลุมกูละเฮ้ยไม่ยุ่งกับกู Molotov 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 เออโดนเออมาดิเออเออเอ้ยโดนหนึ่งคิวสวยว้ามันเสียบ มึงเสียบกูเหรอหุ้ยมันแรงจังวะอาวุธมันแรงมากอาวุธผมยังเป็นเวลหนึ่งกระจอกงอกง่อยอยู่เลยอะ ไม่ไหวแล้วอาวุธผมแม่งกระจอกเกินไปผมต้องซื้ออาวุธว่ะเอาเป็นอะไรดีอะเออ hammer อืมเคียวเคียวไหมเฮ้ยเคียวสองพันห้าผมอยู่สองพัน สองพันหนึ่งกูขอฟาร์มเงินอีกสี่ร้อยบาทก่อนกูจะซื้อเคียวเอาละผมจะลาดผมจะลาดเขากำลังสู้อยู่เห็นไหมใกล้ตายแล้วผมจะเข้าไปลาดอีตัวเนี้ยปื้อเรียบร้อยหนึ่งคิวของกู <laughs> หนึ่งคิวของกูโอ้ยติดไฟติดไฟโดน Molotov นะติดไฟอืออืออือ อือดื้อเหรอฮะดื้อเหรอฮะแม่ให้ไปเรียนไม่ไปเรียนแม่ให้ไปเรียนไม่ไปเรียนดื้อเหรอฮะดื้อเหรอเฮ้ยกูรอจังหวะลาดเลยไอ้นี่หันหลังอยู่ไอ้นี่หันหลังอยู่เฮ้ยโอ้โหดาบมายังไงวะเนี่ยเออได้โปรดไว้ชีวิตขากูด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมใครจะมาข้างหลังนะเป็นไปได้หมดอ้าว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 เข้าไปลาดเข้าเข้าไปลาดเอ้ยเอ้ยมันติด stun อะมันมี skill อะไรให้มัน stun วะโคตรงงเลยว่าเฮก มันโกงไงเนี่ยโอ้ โห กูล้มยังไม่พอยังแทงกูซ้ำอีกจิตใจมึงทำด้วยอะไรไม่คิดจะให้กูแบบลุกได้เลยเหรอฮะใครเลือดน้อยผมจะเข้าไปลาดทันทีโอ้ยเคียววะโอ้ยไม่ยุ่งกับเคียวไม่ยุ่งกับเคียว เลือดน้อยเหรอลาดดิได้มาหนึ่งคิวครับผมสองคิวไปดิครับผมซ้ำซ้ำด้วยซ้ำด้วยอย่ามายุ่งฉันอย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่าตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่า มาดิครับอือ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 เอ้ยมันมีโล่มันมีโล่เฮ้ยกด F ได้อ้าวล้มเหรอล้มเหรอฮะกูกลัวซ้ำคนซ้ำด้วยอือ อืออืออือดื้อดีนักดื้อดีนักเฮ้ยตรงนั้นเลือดน้อยเฮ้ยลาด เฮ้ยไม่ไม่ทันเฮ้ยทันว่าผมทันนะสายล่างเห็นปะผมลาดทัน สวยเลย Molotov เออโดนโดนโดนแล้วกูลาดด้วยไงเอ้ยสวยเลยแต่แขนกูขากูขาดไปแล้วแขนขากูขาดไปแล้วตอนเนี้ยตังผมสามารถซื้อเคียวได้แล้วว่ะอ่ะอ่ะอ่ะจัดไปเลยเคียวหนึ่งอัน อุ้ยมาเลย confirm ขอใช้อันนี้เอ้าไม่ได้เหรอทำไมอ่ะต้อง unlock โอ้ยอย่าบอกว่ามันต้องซื้อเป็นลำดับไปอ่ะโอ้โหจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยมันบอกว่าต้อง unlock ของด้านบนก่อนโอ้จิตใจโหดร้ายมากต้องซื้อปลดล็อกไปเรื่อยๆแบบนี้แบบนี้แล้วก็โอ้โห จิตใจโหดร้ายมากแม่บอกเลยตอนนี้ผมเป็นไอ้แฉลงอันนี้ว่ะโอเคมาแฉลงก็แฉลงวะบอกเลยคลิปนี้กูต้องได้เคียวไม่งั้นกูนอนไม่หลับคลิปนี้กูต้องได้เอาวะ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 ขวานแล้วไงอ่ะขวานขวานแล้วไงขวานแล้วไงอ่ะฮะฮะอย่าล้มนะเกมนี้ใครล้มตายนะอ้าวเอาตายนะตายนะเอาตาย ซ้ำด้วยซ้ำด้วยกูซ้ำด้วยเฮ้ยใครปาระเบิดวะเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โหตรงนี้กำลังสนุกเลยกำลังนี่กำลังวางแถบเลยกำลังวางแถบกำลังวางแถบเลยอ้าวล้มเหรอฮะล้มเหรอเฮ้ย โดนลาดต่อหน้าต่อตาเลยแม่งลาดกูต่อหน้าต่อตาเลยจิตใจมึงทำด้วยอะไรปล่อยกูไป ไม่ปล่อย คือให้กูจมน้ำแบบนี้ไปเลยกูลาดแม่งไม่ใช่กูอ่ะแม่งมึงแย่งเหยื่อกูเหรอมึงแย่งแย่งแย่งเหยื่อกูเหรอมึงแย่งเหยื่อกูเหรอมึงแย่ง กูโดนอะไรกูโดนระเบิดเหรอเอ้ย อ้าวอ้าวอีเขียวอีเขียวนี่อีเขียวนี่อีนี่ร้ายอีนี่ร้ายไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมานะอย่าตามมานะโดนโดนท็อปนะอย่าตามมานะอ้าวอ้าว
เสียงอะไร
เฮ้ยสวัสดีหนูมือใหม่สวัสดีเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นูบจริงไหมเนี่ยมึงบล็อกแล้วมึง stun กูได้ด้วยอ่ะโคตรเท่นี่ซากกูเลยเนี่ย <laughs> นี่ซากตัวเองเอ้ยเอ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ย เอออ้าวโดนอ๋อผมรู้แล้ว stun ได้เพราะว่าถ้าเราบล็อกได้มันจะ stun ได้
โอเค
ไม้กระบองต้องมาแล้วไม้กระบองต้องมาแล้วกูเหลือตังค์สองร้อยกว่าบาทสองพันห้าอันต่อไปเคียวเจอกูไม้กระบองตัวตัวป่ะตัวตัวป่ะ เฮ้ยอ้าวโดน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 เอ้ยมันโดนโดนลาดว่ะโดนลาดว่ะ เอาต่ออ้าวโดน <laughs> เฮ้ยผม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 รู้วิธีใช้โล่แล้วผมรู้วิธีใช้โล่แล้วเฮ้ยตรงนั้นกำลังมันเลยอ่ะพอแบบเล่นด้วยคนครับผมเล่นด้วยคนเล่นด้วยคนติดไฟไปดิเอาเอาวิ่งหาน้ำวิ่งหาน้ำตัวตัวป่ะตัวตัวป่ะตัวตัวป่ะตัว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 ป่ะ อ้าวโดน <laughs> วายตายแล้วครับวายตายแล้วครับกูรู้แล้วเล่นเอาเอาป่ะเอาต่ออีกเกมนึงนะอีกทีนึงนะเฮ้ยเอ้ยเอาป่ะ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 โอ้ยชิบหายแล้วกูโดนละกูโดนรอบนี้กูโดนโอ้ยรอบนี้กูโดน เฮ้ยอย่าหันหลังอย่าหันหลังพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอย่าหันหลังเอาปา molotov ไม่ดูข้างหลังเลยปา molotov ไม่ดูไม่ดูข้างข้างหลังเลยนะระวังระวังตายระวังตายระวังเออ เออ เฮ้ยลาดแม่งเลยใครไม่รู้กูลาดหมดแหละไม่สนโลกอ้าวอ้าวอ้าวมีคนเลือดเลือดเลือดจะหมดตัวเฮ้ย อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปเหยื่อกูไอ้เขียวนี่มึงลาดกู มึงมาดิอ้าวอ้าวมึงโดนว้า เฮ้ยอย่าอย่าเอื้อเอื้อเฮ้ยมันมีท่าไอ้แบบท่าแบบปิดฉากยังไงวะเฮ้ยมึงเอาท่าปิดฉากมาจากไหนวะโคตรเท่เลยเอาเอาเอาบ่ เอาบ่เอา อ้าวโดนแล้วโดนแล้วโดนสตันไปดิพ่อโยมโดนสตันตรงนั้นกำลังมันเลย ขอลาดนะจ๊ะ เอาล้มล้มเหรอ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  อย่าล้มอย่าล้มเข้าใจไหมอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ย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  เอ้ยไอ้ไอ้นี่ชอบหลอยคนอื่นเหรอฮะใช้ molotov หลอยคนอื่นเหรอฮะมันเป็นสายหลอยเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวสายหลอยไอ้สายหลอย ไอ้สายหลอยเหรอฮะชอบหลอยเหรอนิสัยไม่ดีเลยนะมันนิสัยไม่ดีมันต้องสู้กันต่อหน้าต่อตาเข้าใจไหมสู้กันต่อหน้าต่อตา ไม่ดีเลยนิสัยหลอยๆแบบเนี้ยฮะ เออไอ้เขียวไอ้นับปะบูไอ้นับปะบูมานี่โดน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 กูแล้วกูเนี่ยโดนกูเนี่ยโดนด้วย ระวังข้างหลังด้วยนะจ๊ะคุณหนูคุณคุณหนูโอ๊ยโดนสตันว่ะ โฮ้ยมันเอาท่ามาจากไหนอ่ะทุกคนผมอยากได้ท่าเท่ๆแบบนั้นว่างว่ะ ร้องขอชีวิตดิร้องขอชีวิตบอกให้ร้องขอชีวิตไม่ร้องหรอไม่ร้องก็โดน เอ้ยอ้าวโดนเดินมาเท่ๆแล้วไงเดินมาเท่ๆแล้วก็โดนสตันไปดิ ไม่เซียนนี่ว่าโถ่เอ้ยนึกว่าจะเซียนมาดิ อ้าวโดนอีกคนหนึ่งแล้ว <laughs> ติดกับโดนสต อ้าวอุ้ยกูโดนรอบนี้กูโดนรอบนี้กูโดนแม่งรอบทุบกูใหญ่เลย ผมสามารถซื้อเคียวได้แล้วครับผมจัดไปดี สองพันห้าร้อย อืมได้เคียวมาบอกเลยว่ายังจ้าบแน่นอน เออเอาบ่เอาบ่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิพี่ใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งยุ่งอย่าลัดอย่าลัดอย่าลัดกูด้วยขอร้องแหละเฮ้ยขอโทษขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ มาเอาบ่ไม่เอาโอเคไปไปไปเล่นเล่น กดที เฮ้ยโอ้โหกูได้ท่าแล้วนี่ไงคือมันบอกอยู่ทางขวาตรงนี้ผมว่าสามารถกดทีเพื่อใช้ท่า finish ได้โอ้โหแล้วมันเป็นท่าควงโคตรเท่เลยว่ะขออีกตัวได้ไหมแจมๆขอแบบฉากแจมๆอ่ะเออมานี่มานี่ที่ เอ้ยกระจุยดิพี่โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่เลยอยากได้ finish สวยๆอีกสักตัว ขอได้ไหมขอสวยๆสักตัวโอ้โหโดน stun จบแล้วชีวิตนี้ของข้าพเจ้า ปล่อยกูไปว้าไม่มัน finish กูโอ้โห แทงลูกกระเดือกกูเลย เอาบอ เอาบอเอาบอเอาบอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกูโดน กูโดนช่วยส่งเคราะห์กูทีช่วยส่งเคราะห์กูทีเออจ้าเอาไปนะ นั่นแหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเกม Combat Warrior นะผมใครที่อยากเล่นนะโอ้ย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 ก็ระวังแขนกับขาขาดแบบผมด้วยนะใครที่อยากเล่นอ่ะระวังเอ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยปล่อยกูไปปล่อยกูไปเหอะให้กูได้มีชีวิตไปดูแลครอบครัว เถอะนะ หัวกูหลุดไปแล้วก็สามารถแวะมาเล่นกันได้เลยนะผมจะขอทิ้งลิงก์แมปเอาไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye